เค เราอยู่กับบรรยากาศที่เรามารีแลกซ์กันนะคะ นี่ ดูสิทุกคน นี่นะ บรรยากาศนะคะ สวยงามมาก ดิ
ปกติมันลงเรือเนี่ย ถ้า ก่อนก็น่าจะดีนะ
เราอยู่แบบบ้านๆกันนะ แล้วก็เราก็ไม่ได้รวย แต่ว่าเรามีความสุข ดูดิ บางคนเขารวยๆ เขาอาจจะไม่มีความสุขเหมือนเราก็ได้นะ นี่หลาน เด็กๆ รอกินไก่ย่าง แดดออกแล้วนะ เมื่อวานฝนตกใส่เราด้วยนะ ที่เรามาทำคลิป ว้าว เรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ไก่เราเป็นยังไงบ้าง แท้แดม
โดนลิขสิทธิ์วะ ถ้าเกิดเอาเนี้ยลง
เอาอะไร
เพลง
โดนดิ ซื้อเอา โอ้
เค้ก เค้กถ่ายรูปฉันจุ๊บลูกดิ เค้ก เออมา
เค มา
ดีๆ จุ๊บดีๆ เลย มา หนึ่ง จุ๊บดีๆ เลย
มา เร็ว
ไป
ใจไม่อยู่นิ่งเลยอะ
ใจเย็นบ้าอยู่ ลูกฉันกำลังข้าง
ดูนะ แล้วก็มีคนอื่นด้วยนะ ที่เขามาแบบพักผ่อนกัน โอเค คลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายสิ ทุกคน ใจ บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนแล้ว บายแล้ว ไม่สนใจนะ โอเค
ไก่ย่างร้าน